พวกเราทุกคนในที่นี้ก็ล้วนเดินไปสู่ความตาย เวลาของแต่ละคนก็เหลือกันไม่กี่วันนะหมดไปทีละวันทีละวันนะ ก็น้อยลงไปทุกที เวลาที่เหลืออยู่นี้นะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดละการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะละการอิจฉาความตระหนี่กันไม่เกิดประโยชน์ นะสร้างความสามัคคีกลมเกลียวกันให้เกิดขึ้น นะเวลาก็มีอยู่น้อยอย่ามัวเอาเวลาไป ทำในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น จะทำอะไรก็ คิดให้ดีใคร่ครวญให้ดีอย่างที่พระองค์ตรัสไว้กับราหุลว่า เปรียบเหมือนกระจกเงาที่ต้องส่องแล้วส่องอีกดูแล้วดูเล่า กรรมก็เหมือนกันกรรมทางกายทางวาจาทางใจก็ให้เธอ ตรวจดูแล้วตรวจดูเล่าก่อนที่จะกระทำลงไป นะอย่าให้วันคืนล่วงไปล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ นะ พระองค์จึงเตือนเราว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังสร้างกุศลหรืออกุศล กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันเป็นอกุศล นะเบียดเบียนกันทะเลาะวิวาทกัน ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากไหม นะ ถ้ามีเราก็ละเราก็เลิกซะ สร้างความเป็นกุศลขึ้นมา